สวัสดีครับ part ที่สามมาแล้วครับ <laughs> ไวสมใจมาก โอเค ต่อเลยดีกว่านะ อ่ะ โอเค B นี่คือค่าระวางเรือนะ ผมอยากให้เพื่อนๆดูไปแบบเป็นยาวๆเลย ย้อนหลังไปเลย อยากให้เพื่อนๆเห็นนะ เห็น เห็นภาพรวมก่อนนะ นี่คือภาพรวมนะเพื่อนๆนะ เราจำมันได้ใช่ไหม ช่วงนี้คือปีอะไรครับ ปีศูนย์แปดนะ ย้อนไปสิบปีที่แล้วเนี่ย พีคนะ ปีศูนย์แปดนี่คือพีคมาก น่าจะเป็นช่วง subprime แล้วก็เละเลยนะ เละตรงนั้น <laughs> เละตรงนั้นเลยนะครับ เละกันตรงนั้นนะ และสุดท้ายเนี่ยคืออะไรครับ กลับมานอนกองกองก้นนะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่คือปีศูนย์แปดนะ ผมซูมเข้าไป ซูมได้ปะอ่า ซูมได้ โอเค นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้คือปีศูนย์แปดนะ ศูนย์แปดนะ สองศูนย์ศูนย์แปด นี่คือปีสองพันยี่สิบ ก็ประมาณ สิบสอง ปี สิบสอง ปีที่แล้วค่าระวางเรือพีคสุดๆ พีคสุดๆ คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เลยนะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถามว่า ถามว่า <laughs> พอถึงปีนี้คือปี สองพันยี่สิบ นะ ตายแล้วเหลือแค่โลสุดมัน สี่หนึ่งสาม นะ ตอนนี้กลับมาที่ แปดสามเก้า นะ โอเคไหม หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันลงมาแบบนรกแตกนะ นี่คือการจบรอบของ อ่า เขาเรียกว่ารอบของค่าระวางเรือ แล้วเกิดอะไรครับ สุดท้ายมันมากองกับพื้นแถวๆนี้นะ และตรงนี้ผมคิดว่า คิดว่านะครับ เป็นจุด bottom นะครับ เพื่อเป็นการชูดขึ้น มันคือเคลียร์ทุกอย่างไง เคลียร์ทุกอย่าง ตอนนี้คือทุกอย่างหยุดชะงักแล้ว หยุดชะงักเสร็จ ทีนี้เราต้อง อ่า เขาเรียกว่าบางประเทศต้องการสินค้านำเข้า ถ้าไม่มีสินค้านำเข้าเกิดอะไรครับ แย่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่า อ่า บาง บางโรงงานต้องใช้สินค้านำเข้าเท่านั้น และโรงงานไม่สามารถหยุดชัตเอาท์ตัวเองได้ เราไม่สามารถทำเหมือนร้านค้าขายข้าวแกงที่ อ่า เขาเรียกว่าปิดตอนสี่โมง ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีวัตถุดิบก็ไม่ ไม่ขายก็ได้ ไม่เดือดร้อน ไม่ได้ครับ โรงงานเนี่ยทุกอย่างเครื่องจักรต้องถูก maintenance ทำทุกวันนะ ถ้าเกิดว่าวัตถุดิบไม่เข้าลำบากครับ โอเคไหม อ่ะ ดูต่อนะครับ ป้าบเข้าไป ผมจะให้เพื่อนๆดูหุ้นนะครับ มีอยู่แค่ อ่า กลุ่มนะครับ กลุ่ม อ่า กลุ่มเทกองนะ ก็คือจะมี ที ที เอ นะครับ ที ที เอ หุ้นแล้วนะ พี เอส แอล นะครับ เทกองนะ พี เอส แอล อ่า Precious Shipping นะครับ อ่า ที ที เอ นะ แล้วก็ขนส่งน้ำมัน น้ำมันนะครับ พวก อ่า พวกเขาเรียกน้ำมันเนี่ย จะมี อ่า พี อาร์ เอ็ม นะ พี อาร์ เอ็ม วี แอล นะ แล้วก็ อ่า อาม่า อาม่านะ โอเค มี มีห้าตัวนะครับ ในกลุ่มเรือนะ ในกลุ่มเรือ ถามว่า ไอตัวเนี้ย BDI เนี่ย เอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์กับอะไรมากที่สุด อันนี้เป็น เป็น เป็น เป็นใจความสำคัญครับ เอฟเฟกต์กับกลุ่มเทกองนะ กลุ่มนี้นะครับ จะได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ ส่วนพวกนี้ได้รับผลกระทบเหมือนกัน แต่ว่าโดยอ้อม ผลกระทบเชิงบวกนะครับ เชิงบวกนะ โอเค ทีนี้มาเล่าสู่กันฟังนะ ตัวหุ้นเลยมาเลย อ่า ที ที เอ นะครับ ในกลุ่มของประเทศเราเนี่ย เพื่อนๆสังเกตนะ เรือมันมีไม่เยอะหรอกครับ กลุ่มขนส่งนะ ที ที เอ พี เอส แอล นะครับ นี่คือหุ้นนะ ผมให้ดูแบบ time frame มันเลยนะ ให้ดูนะ เป็นไง เหมือนกันไหม กราฟคล้ายๆกันไหม มีพีคสุดที่ปีอะไรครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะ ใกล้เคียงนะ ปลายปีศูนย์ ปลายปี ศูนย์เจ็ด นะ ก็คือ ศูนย์แปด อย่างที่ผมบอกจำได้ไหม ปี อ่า ปี ศูนย์แปด จำได้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ค่าระวางเรือไปถึง หมื่น กว่า โอเคไหม แต่แล้ว แล้วตัว พี เอส แอล ไปเท่าไหร่ครับ ไป สี่สิบหก นะ เคลียร์นะเพื่อนๆนะ ดูความสัมพันธ์มันนะ และสุดท้ายคืออะไรครับ มันมานอนก้นตรงนี้ ถ้าผมบอกว่าค่าระวางเรือมัน bottom out แล้ว แล้วตอนนี้กำลังจะขึ้น มันวิ่งตามค่าระวางเรือถูกไหม หมายความว่าถ้ามันกลับมาครึ่งหนึ่งได้เนี่ย ของ high กับ low ตรงเนี้ย มันน่าจะกลับมาที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท ถือแบบยาวๆ แต่ต้องวาง stop loss นะครับ โอเคไหม ต้องวาง stop loss นะ อันนี้เป็นแบบ เป็นหุ้นที่ทำการบ้านไว้นะ เป็นหุ้นแบบซิ่งเลยนะ ซิ่งมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้คือต้นรอบจริงๆนะ พี เอส แอล มีโอกาสวิ่งไปที่ สามสิบเอ็ด บาทได้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขอตีให้มันแบบเนียนๆหน่อยนะ ตีเนียนๆ เอาตรงนี้แล้วกัน โอเค เนี่ยเพื่อนๆเห็นนะ ทำการบ้านให้เลยนะ โอเค นี่ สี่ นาทีนะ โอเค พี เอส แอล หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ โอเค มีโอกาสกลับไป หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ต่อนะครับ อ่า พี เอส แอล นะ ถ้าผมชอบเรื่องเรือเทกอง ผมชอบ พี เอส แอล มากกว่านะครับ โอเค แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆนะ โอเค เห็นไหม สังเกตไหม ขึ้นเหมือนกันไหม มาพร้อมกับค่าระวางเรือเลยนะ ค่าระวางเรือพีคเขาพีคด้วยนะ โอเคไหม นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับ วัฏจักรนะ ใครไม่เคยเล่นของรอบวัฏจักรนะ มันได้เยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราถูกเล็งถูกวัฏจักรนะ โอเค อ่า พี เอส แอล ก็ ก็ สิบเก้า บาทนะครับ ห้า บาทไป สิบเก้า บาท เป็นไง เอาเรื่องไหม เอาเรื่องนะ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ <laughs> ดูหน้าผมไหมนะ <laughs> โอเค แชร์ข้อมูลนะ ไม่ใช่เชียร์หุ้นนะ โอเคป่ะ แชร์ข้อมูลว่า เฮ้ย ผมไม่เห็นค่าระวางเรือนะ เดี๋ยวหาว่าเชียร์นะ เดี๋ยวตายเลย ผม ผมลำบากเลยนะ โอเค พี ไอ เอ็ม นะครับ เรือนะ เรือน้ำมัน โอเค ไอ้พวกนี้คือขนของเหลวนะ จำได้ใช่ไหมครับ ขนของเหลว เหลวก็มานะ ตัวนี้ผมทำการบ้านไว้นะครับ งบทำ ทำไฮสูงสุดนะ แต่ราคาทำนิวโลนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าทำการบ้านไว้นะ ผมชอบตัวนี้นะครับ พี ไอ เอ็ม นะ โอเค ถ้าเป็นเรือเกี่ยวกับขนของเหลว ผมชอบ พี อาร์ เอ็ม ครับ โอเค ซึ่ง พี อาร์ เอ็ม เนี่ยกำลังเบรก สามสิบแปดจุดสอง แล้ว ขึ้นไป test เนี่ย ผมว่าไม่น่ายากตรงเนี้ย ตรงนี้กับตรงนี้นะ ไม่น่ายาก แต่พอตรงนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเอาเรื่องนะ ถ้าเกิดไปเนี่ย ผมคิดว่ามีไปเป็นเด้งนะครับ อันนี้คือในใจนะ <laughs> ในใจนะครับ โอเค แล้วก็ วี แอล นะอาม่าก่อนนะอาม่าก็ขนน้ำมันนะเพราะเอาผมขอเพิ่มนิดนึงนะผมทำการศึกษาตัวนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับธุรกิจหลักของเขาเนี่ยมีสองอย่างนะครับมีมีสี่อย่างแต่ว่าสองอย่างเนี่ยเป็นรายได้หลักของเขาคือรายได้จากการขนส่งน้ำมันดิบให้กับ Major Oil เช่นปตท เอสโซ อ่าเขาเรียกว่าพวกบางจากนะพวกเนี้ยเขาส่งเขาส่งจากแท่นขุดเจาะวิ่งไปที่ที่โรงกลั่นเลยนะครับซึ่งเขาเรียกว่าการทำสัญญาพวกนี้ทำสัญญาระยะยาวไม่ใช่ทำสัญญาแบบแค่หกเดือนสามเดือนแต่เป็นทำสัญญาเป็นปีแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับโอเค ส่วนรายได้ธุรกิจที่สองคือรายได้จาก S F S U อืม เอฟ เอส ยู นะครับก็คือเป็นเป็นเรือนะเป็นเรือขนาดสนามฟุตบอลนะ มีหลายไซส์นะนี่คือถ้ามองจากมุมด้านบนนะครับก็คือเนี่ยนี่คือเรือนะ เรือนะนี่คือหัวเรือนะท้ายเรือนะ นี่คือในในเรือเนี่ยในเรือนะครับมันจะเขาเรียกว่าจะแบ่งแบ่งเป็นล็อกล็อกหลายๆล็อกเพื่อเก็บกักเก็บน้ำน้ำมันนะครับเขาเรียกว่า S R F S U ถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคศึกษาต่อด้วยนะครับโอเคซึ่งเรือเนี่ยขนาดใหญ่มากเก็บกักน้ำมันแบบเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า กักเก็บน้ำมันเพื่ออะไรครับเพื่อเขาเรียกว่าโฮไว้ก่อนก่อนที่จะส่งมอบนะครับบางทีก็บางทีเก็บในแท้งเนี่ยเก็บบนบกนะเก็บในแท้งเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับค่า maintenance อาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าต้องเอาเรือเนี่ยวิ่งเข้าไปเก็บเอารถเข้าไปเก็บด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเก็บในทะเลเนี่ยมันคืออยู่อยู่บนลอยอยู่บนเรือถูกไหมครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าการผสมค่ากำมะถันทำให้กำมะถันในน้ำมันเนี่ยเผาไหม้มันน้อยลงก็เป็นการผสมในบนเรือเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าผสมกับในในในแท้งนะครับประมาณนี้นะโอเคซึ่งน้ำมันตอนตอนก่อนหน้านี้โควิดคือน้ำมันล้นโลก ที่เก็บแทบจะไม่มีที่เก็บถูกไหมน้ำมันมันล้นอ่ะ ธุรกิจ พี อาร์ เอ็ม ได้เปรียบเรื่องนี้ครับแล้วก็ค่าระวางเรือมาด้วยก็น่าจะได้แบบสองเด้งเลยทีเดียวนะแล้วงบทำจะทำนิวไฮด้วยนะโอเคลองไปดูนะครับ สู้อ่าแล้วก็อาม่านะอาม่าต่ออาม่านะครับ อาม่าก็ขนน้ำมันเหมือนกันแต่ว่าลูกค้าหลักของเขาคือ พี ที จี เป็นบริษัทลูกของ อ่า พี ที จี นะครับอาม่านะอาม่ามารีนนะครับโอเคอาม่าก็เหลวแหลกนะเพื่อนๆเห็นไหมลงมาแบบเละเทะนะเห็นไหม ลงมานี่คือน่าจะโลแล้วแหละนะ การเด้งกลับไปชุดนี้เนี่ยก็ประมาณเนี่ยเหมือนเดิมครับผมมองที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก่อนถามว่าห้าบาทไปสิบห้าบาทตรงเนี้ย เออมันมันน่าสนใจนะแต่ว่าเล่นทุกครั้งต้อง stop loss ทุกครั้งนะครับอันนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าต่อยอดไอเดียนะเลยมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ วี แอล นะ วี แอล เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็นบริษัทเรือเหมือนกันขนส่งน้ำมันเหมือนกันนะครับทำธุรกิจคล้ายๆ P อ่า พีมามารีนะ P พี อาร์ เอ็ม นะครับก็ขึ้นเหมือนกันนะเห็นไหม ขึ้นมาหมดนะครับทุกตัวเนี่ยเขาเรียกว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะขึ้นมาหมดนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะโอเคให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมกลัวอัปโหลดลงไปใน ไลน์ ไม่ได้นะ มัน มันอาจจะนานไปหรือเปล่า โอเค อ๋อ น่าจะได้ ผมลง ผมลง YouTube ก่อน เออ ง่ายเลย ผมลืมไป ลง YouTube ปุ๊บ แล้วเอาลิงก์ YouTube ไปแปะ เพื่อนๆกดปุ๊บ เข้าไปอ่าน เข้าไปชมได้เลย โอเค ดีๆ อย่างนั้นได้ครับ โอเค ก็อ่า part ที่สามนี้ก็คือจบนะครับ ผมให้เพื่อนๆเห็นนะว่า ไอ้ B บี ดี แอล เนี่ย ค่า ค่าระวางเรือนะ BDI นะครับ เนี่ย ผมบอกเลยว่านี่คืออาจจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า อ่ะ เป็นวัฏจักรหนึ่งที่จะกลับมานะครับ เพราะว่ามันแย่มา สิบสอง ปีนะเพื่อนๆ โอเคไหม มันแย่มา สิบสอง ปี มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า over ไอ้ช่วงนี้มันคือ over value นะ ตรงเนี้ย อาจจะเป็น over value เกินไป อย่าง พี เอส แอล เนี่ย จาก จากราคา สาม บาทวิ่งไป สี่สิบหก บาท เออ เนี่ย จาก สาม บาท ถ้าเทียบนะ P พี เอส แอล นะครับ ถ้าเทียบนะ เขียนตรงไหนได้ พี เอส แอล นะ ถ้าเทียบนะ จาก สาม บาทเนี่ย สาม บาทนะ ตรงแถวๆเนี้ย สาม บาทวิ่งไป ตรงเนี้ย ปี ในปีใกล้ๆกันเนี่ย ทำไฮที่ สี่สิบหก สาม บาทไป สี่สิบหก กี่เด้งอ่ะเพื่อนๆ สิบ สิบ กว่าเด้งเลยนะ โอเคไหม เป็น สิบ เด้งเลยนะ เออ นั่นแหละ ผมก็เลยบอกเพื่อนว่า ตอนนี้วัฏจักรมันกำลังจะกลับมา เฝ้าดีๆ ดูดีๆนะครับ มันอาจจะเขาเรียกว่าเป็นหุ้นพลิกชีวิตได้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะพลิกไม่พลิกไม่พลิกนะ แต่ผมทำการบ้านมาแล้ว พี ไอ เอ็ม ผมชอบ พี เอส แอล ผมชอบ สอง ตัวนี้พอนะครับ อันนี้ก็คือเป็น อ่า เป็นมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะ สำหรับ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่ อ่า มาอยู่ใน LINE OA นะครับ นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ฝาก ฝากชื่นชมผลงานด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ โอเค เรียบร้อยนะ โอเค ออกก่อนนะ สวัสดีครับ